ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสู่สากล ด้วยโรงเรียนบ้านตะกุดจั่นได้มีวัตถุประสงค์ที่จะจัดหาสื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้สถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาการเรียน การสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนและครู ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษของนักเรียน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยโรงเรียนบ้านตะกุดจั่นได้ขอรับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สองแสนห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาท งบประมาณจากโรงเรียนบ้านตะกุดจั่นสมทบจำนวน สองพันหกร้อย บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน สองแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยสื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ทางโรงเรียนบ้านตะกุดจั่นได้รับ ทางโรงเรียนได้ใช้เสริมทักษะภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยจะนำสื่อการเรียนรู้ไปส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในด้านทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยทักษะการฟังเกิดจากการใช้ปากกา Talking Pen และ ซีดีจากเจ้าของภาษา รวมถึงทักษะการพูด อ่าน และเขียน ทางโรงเรียนได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ เช่น Active Learning คือการให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นผู้มีบทบาทหลักในการเรียนรู้ของตนเอง และสร้างองค์ความรู้ใหม่ การเล่นแฟลชการ์ดเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งการเล่นแฟลชการ์ดจะช่วยกระตุ้นสมองซีกขวา การรับรู้ และความจำ มีสมาธิมากขึ้น และก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ผลลัพธ์จากโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสู่สากลคือ หนึ่ง โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพได้เท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ สอง นักเรียนมีทักษะความสามารถในการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับประเทศ สาม นักเรียนมีพื้นฐานการเรียนภาษาอังกฤษในระดับที่สูงขึ้นต่อไป จากประสิทธิภาพและความสำเร็จ ขอขอบคุณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะ ขอขอบคุณศึกษาธิการจังหวัด และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ที่ได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับโรงเรียนบ้านตะกุดจั่น ขอขอบคุณค่ะ